สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะ กับเกม PUBG Mobile ซึ่งวันนี้นะฮะ ก็ไม่พ้นไอ้ Lucky Draw อีกเช่นเคย คืออยากได้ชุดนะฮะ อยากได้มาก ตอนนี้มีหมวกกับ UMP แล้วนะ ก็เหลือกระทะ ก็อยากได้มากนะ มันเท่มากเลยอะงั้นวันนี้เราจะมาสุ่มให้หมดเลยนะฮะ 3,600 UC พอป่าวะ หมายถึงก็คือพอสำหรับ 540 หรือเปล่า พอมั้งไม่รู้สิ สุ่มๆไปก่อนแล้วกันเนาะ เอาแบบทีเดียวก่อนแล้วกัน โอเค มาแบบ10แบบ10โทเค็น สแกปรัวๆนะฮะ ยังได้2อันนี้ โอเค ต่อ โอ้โห ไม่มีวิเวล อย่างน้อยก็ได้แบบตั๋วแลกกล่องนะฮะ แต่ตอนนี้ยังใช้ไม่ได้นะ เท่าที่ผมสังเกตดูนะฮะ หรือณตอนที่ผมอัดวิดีโอเนี่ยยังใช้ไม่ได้นะฮะ แต่อนาคตก็น่าจะมีบอกแล้วว่าต้องใช้ยังไง เอาหน่อย เอาหน่อย เอาหน่อย
Surprise, motherfucker.
โอ้โห โอ้โห my god UMP ซ้ำ โอ้ ไม่เอาดิ โอ้ เศร้าเลย คือ UMP มันดีไหมดีนะ เพราะว่ามันมีเอฟเฟกต์อะฮะ ซึ่งไม่เท่ดีนะ แต่มีแล้ว ขอเป็นกระทะได้ไหม
Surprise, motherfucker.
โอ้ ไอ้เหี้ย โอ้โห มึงจะออกชมพูอะไรเยอะแยะเนี่ย โอ้โห UMP อีกแล้ว 3กระบอกแล้วนะ กระทะล่ะ ชุดล่ะ โอ้โห ออกมาติดๆ ถ้ามึงออกอีกชิ้นหนึ่งนะ UMP นะ โอ้โห หนึ่งรัวๆ สแคป นี่ไง สแคปหนึ่ง ไม่หยุด ไม่หยุด โอ้โห อย่างเน่า สุ่มคูณ10ได้อีกรอบหนึ่งมั้งเนี่ย งั้นเอาไปรอบสุดท้ายเลยแล้วกันเนาะ เอาหน่อยเอาหน่อยกระทะกระทะหรือชุดก็ได้ กระทะชุดกระทะชุด เฮ้ยคูปอง2อันเลยวะ ฮัลโหล ไม่น่าได้แล้วล่ะ นั่นสินะขาดอีกเท่าไหร่ขาดอีก ประมาณ400กว่าใช่ไหมไม่ใช่400กว่าดิ500 500เศษๆก็มาได้เกือบครึ่งทางนะฮะก็ถือว่าโอเคแล้วแหละ โอเคเหี้ยอะไรวะเหลือตั้งเยอะ <sighs> ก็นะฮะผมก็จะพยายามเอาให้ได้นะ คือพูดถึงของที่ผมได้ถือว่าไม่แย่นะฮะแต่ถ้าพูดถึงของที่ผมได้มาแล้วมันซ้ำอ่ะคือมันแย่มากเพราะมันเหมือนแบบไม่ได้อะไรเลยอ่ะแย่กว่าได้สครับ1ชิ้นอีกนะเพราะมันทำอะไรไม่ได้เลยนอกจากจะเอาแบบไปแลกเป็นเหรียญโง่ๆเพื่อไปแลกของข้างในช็อป โคตรเซ็ง ช่างมันเถอะครั้งหน้ายังมีนะฮะ แล้วหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงนะฮะมันก็มีอัปเดต ซึ่ง PUBG ได้เอากล่องใหม่เข้ามานะฮะก็เป็นทางด้านของกล่อง Anniversary Supreme Crate นะฮะซึ่งมันก็เป็นเชิงของการ retro skin เก่าด้วยนะฮะอย่างเช่น skin ไอตัว Time Traveler Set เนี่ยฮะซึ่งสวยมากเลยนะผมชอบนะสวยมากสวยมากมันก็กลับมาใหม่นะฮะแล้วก็มี skin ที่เหมือนผมก็มีอยู่แล้วมั้ง ได้มายังไงผมก็จำไม่ได้เหมือนกันแล้วก็กลับเข้ามาใหม่นะฮะแล้วก็จะมีหมวกที่ค่อนข้างที่จะดู ใช้ได้นะ ปืนก็สวยดีนะฮะ กางเกงก็โอเคนะกางเกง Anniversary นะฮะก็โอเค แต่ผมชอบรองเท้ามากสวยมาก อยากได้อยากได้อยากได้ แล้วก็รถนะฮะโหโคตรแบบเฟี้ยวเลยฮะ คือขับไปนี่โคตรเด่นนะฮะบอกเลยอันนี้ใช่รถของมิราม่าป่ะถ้าให้ผมเดานะ เพราะมันเปิดประทุนอย่างเงี้ยฮะน่าจะเป็นของมิราม่านะเออน่าเอาเหมือนกันนะน่าเอาเหมือนกันนะ ซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่9ตั๋วนะฮะ แล้วแบบอยากสุ่มคูณ10อย่างเดียวไม่อยากสุ่มทีละรอบนะฮะเพราะดวงผมแบบทีละรอบนี่คือแบบโคตรห่วย งั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มด้วยการสุ่ม Lucky Draw แล้วกันนะแล้วก็หวังว่าจะได้ Anniversary Supply สักชิ้นเอาไป ตุนให้กลายเป็น10ชิ้นนะฮะ แล้วก็สุ่มไปในตัวด้วยเพื่อจะลุ้นเอากระทะกับชุดนะฮะแล้วก็สะสมเหรียญเพื่อเอามาแลกชุดเนาะ ก็โอเคอะ งั้นมาสุ่มกันเลยดีกว่า เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยตั๋วก็ได้แค่ตั๋วแค่ตั๋วแค่ตั๋วขอแค่แบบ รอบเดียวตั๋วออกเลยอะไรเงี้ย ไม่อยากสุ่มหลายรอบอะจริงๆ ตัว ฮัลโหล อย่างงี้ดิ คือเอาจริงๆนะ มันคุ้มมันก็ไม่ได้คุ้มหรอกฮะ แต่แบบ แค่แบบอยากสุ่มแบบคูณ10แล้วไม่อยากแบบไป เปลืองคูปองด้วยการแลกตรงนี้นะฮะ 15 อันเนี่ย ไม่อยากเปลือง โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยดีกว่า มาเริ่มจากสุ่มแบบคูณ10เลยเนาะ คือในนี้ไม่อยากได้อะไรมากเลยนะฮะ คือหมวกเฉยๆนะเอาจริงๆ อยากได้รถชุด Time Traveler นะฮะ แล้วก็รองเท้า ผมว่าสวยมาก ก็3อย่างเนี้ยที่อยากได้จริงๆนะ ไป เริ่มสุ่มกันเลยดีกว่า คูณ10คูณ10โอ้โห ไม่มีคำบรรยายใดๆจริงๆ โอ้โห นี่สะสมคูณ10เพื่อ จะมาเอาอะไรอย่างนี้เหรอ เฮ้ย ฮัลโหล บ้าป่ะ อะไรวะเนี่ย โอ้โห น้ำตาไหลเลย ไป ต่อ คุ้มไหมเนี่ยกู โอ้โห หมุนชิ้นเดียว ขอร้องแหละ คือถ้าเกิดจะออกของม่วงก็อย่างน้อยออกรองเท้าก็ได้นะจริงๆ เฉย <sighs> โอ้โห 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 อีกสักรอบพอเนาะ เพราะไม่งั้นมันจะสุ่มเยอะมากเลย ผมไม่อยากเปลืองขนาดนั้นน่ะ กับอะไรที่ ผมรู้อยู่แล้วว่าผมไม่ได้อะ โอ้โห อย่างเน่าเลยจริงๆนะเนี่ย คือแบบสุดจัดเลยอะ ขอเหอะจริงๆ ขอเหอะ นะ สักชิ้น โอ้โห ของใหม่สักชิ้นไม่ออกเลยนะ อะไรวะเนี่ย คือจะไม่ออกเลยสักชิ้นไม่ได้นะจริงๆ แถมให้อีกสักรอบแล้วกัน แถมให้อีกสักรอบ หนึ่ง สอง สาม ไอ้ อีกหน่อย อีก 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 โอ้โห ไม่มีอะไรจะพูดจริงๆ คือ เกินไป จริงๆนะ เกินไปอ่ะ โอ้โห สุ่มไปกี่รอบวะเนี่ย น่าจะประมาณ 50-60 กล่องได้แล้ว โอ้โห โอ้โห ไม่คุ้มมากอ่ะ ไม่คุ้มมาก ปวดหัวเลย อ๋อ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะฮะ ก็ยังมีในทางด้านของช็อปนะฮะ มันมีของให้ซื้อ ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ไง กล่องให้ซื้อนะฮะ ซึ่ง กล่องนี้ก็จะเป็นกล่องที่ เคยมีให้สุ่มแล้วก็ที่มีให้สุ่มนะตอนนี้นะฮะ ก็คือไอ้พวกหมวกกับปืนนะฮะ ปืนเหมือนผมเคยสุ่มแล้วได้มาแล้วเนี่ยแหละฮะ ผมก็เลยมีอยู่นะ ผมไม่ได้สุ่มนะ หรือว่าเพิ่งสุ่มได้วะ จำไม่ได้เหมือนกัน ช่างมันเถอะ แล้วก็จะมีไอ้คาถานะฮะ ที่เคยมาแล้วแต่ว่าก็หายไปแล้วนะฮะ ก็คือในกล่องนี้มันก็จะมีให้ 3 ชิ้นนี้เลยนะฮะ ซึ่งถ้าเราซื้อปุ๊บเราก็จะได้ทันที 3 ชิ้นนี้ หรือถ้าเกิดเรามีสักชิ้นอยู่หรือ 2 ชิ้นอยู่ มันก็จะลดราคาของกล่องให้นะฮะ ซึ่งอย่างเช่นของผมมันลดเหลือเท่าไหร่อะ 2,800 แล้วก็นอกเหนือจากกล่องนี้แล้วก็จะมีไอ้ถุง Anniversary นะฮะ หรือ Grab Bag ก็จะมีพวกปืน เสื้อ หมวก แล้วก็ตั๋วให้สุ่มนะฮะ ซึ่งผมว่ามันก็โอเคอะฮะ ถ้าเกิดอยากได้ปืนจริงๆอะนะฮะ เพราะมันก็แค่อะไร 10 คูปอง แต่สุ่มไปเยอะๆก็แพงอยู่เหมือนกันนะ <laughs> ก็แพงอยู่เลยฮะ ก็จะประมาณนั้นนะฮะ หลังจากคลิปนี้ออกไปก็จะรีซีซั่นทันที ก็หวังว่าทุกคนจะเวล100แล้วก็สะสมของครบนะฮะ แล้วก็มาดูกันว่าซีซั่นใหม่จะมีอะไรกันบ้างเนาะ มีเรื่องนึงที่ผมอยากจะบอกนะฮะ คือเวลาผมอัดคลิปนะฮะ แล้วแบบ มีอยู่มันมีอัปเดตมาให้ลองนู่นให้ลองนี่ คือผมก็พยายามตัดอยู่นะฮะ คือผมก็ ใช้เวลาในการตัดแล้วก็ถ่ายด้วยนะฮะ คือผมก็ไม่ค่อยได้มีเวลาเยอะขนาดนั้น ก็อาจจะมี delay ต่ออัปเดตประมาณวันถึง2วันนะฮะ เวลาผมลงอะไรนะฮะ อันนี้ผมก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะฮะ แต่ผมก็จะพยายามทำให้ทันที่สุดแล้วก็เร็วที่สุดเท่าที่ทำได้นะฮะ ก็ประมาณนั้นนะฮะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ อย่าลืมตามผมในแฟนเพจด้วยนะฮะ ใน Facebook แล้วก็มีอะไร ดูใต้ description ก่อนถามก็ได้นะฮะ เพราะว่าหลายๆอย่างจะอยู่ข้างใต้นั้นหมดเลยนะฮะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนฮะ สวัสดีครับ